ประเด็นร้อนในวันนี้ก็คงจะต้องเริ่มต้นเรื่องไกลตัวนิดหนึ่งครับก็คือเรื่องของทางด้านท่านผู้ว่า อ่า ก็คือทางด้านท่านผู้ว่านะครับ กรุงเทพมหานครนะครับเออผมก็แปลกใจคุณจักริดนี่เพื่อนจะโทรมาทุก <laughs> ในช่วงที่ผมเข้ารายการทุกครั้งไปเลยนะฮะเอสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นและเวลาโทรกลับแล้วท่านก็ไม่ไม่รับสายด้วยครับผมอ่า อ่า ครับอ่าเราไปดูประเด็นร้อนนะครับก็คงจะเริ่มต้นจากเรื่องราวของผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ไกลตัวแต่ก็อยากจะนำเสนอเพราะเป็นเรื่องที่สะท้อนถึงโครงสร้างของการเปลี่ยนแปลงได้เป็นอย่างดีครับ เดิมทีผมตั้งใจว่าผมจะนำเสนอคลิป แทนที่จะเป็นการถ่ายทอดสดจาก Voice ที วี นะครับแต่ว่าผมเกรงว่าจะเป็นปัญหาจะมีปัญหาคือเรื่องราวของการละเมิดลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นก็เลยขอนำเสนอนะครับแม้อยากจะมีคลิปภาพนะฮะคลิปภาพ จากทางด้าน Voice ที วี แต่ว่ากลัวปัญหาเรื่องราวของลิขสิทธิ์นะครับก็เลยขอนำเสนอจากทางด้านมติชนก็แล้วกันซึ่งมติชนก็มีการรายงานสังเกตดูว่ามติชนนะครับจะให้น้ำหนักของการเสนอข่าวของผู้ว่าชัชชาติมากกว่าฉบับใดๆครับอันนี้เป็นข้อสังเกตแต่ก็ไม่แปลกใจนะฮะคือเป็นข้อสังเกตแต่ก็ไม่แปลกใจเพราะว่ามติชนนี้คือเขามีจุดยืนที่ชัดเจนในแง่ของความเป็นสื่อนะครับพูดง่ายๆคือ ทั้งเป็นสื่อเลือกข้างนะฮะเลือกข้างจะอยู่ข้างนี้ครับนี่ชัดเจนครับไม่ต้องมากระมิดกระเมียนนะครับไม่ต้องมาเหนียมอายครับประกาศชัดเพียงแม้ว่าจะไม่ประกาศแต่ก็รู้ว่าเป็นสื่อเลือกข้างนะฮะก็เหมือนกับผู้จัดการที่เป็นสื่อเลือกข้างเช่นเดียวกันเหมือนกับไทยโพสต์ที่เป็นสื่อเลือกข้างนะครับอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะก็พูดง่ายๆว่าชัดเจนนะครับ แต่ว่ามติชนนะครับเขาก็นำเสนอได้ข่าวได้รวดเร็วกับเรื่องราวของท่านผู้ว่าชัชชาติอยากรู้เรื่องลึกๆของชัชชาติอยากรู้เรื่องลึกๆของพรรคเพื่อไทยต้องติดตามจากทางด้านมติชนครับ วันนี้ครับวันที่หนึ่งมิถุนายนนายชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนที่สิบเจ็ด นะครับเปิดแถลงนะครับเปิดแถลงตัวทีมผู้บริหารภายหลังจากที่เข้ารับตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่ศาลากลางว่าที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเสาชิงช้าว่าทีมผู้บริหารประกอบไปด้วยเหมือนกับคนที่ผมเอ่ยไปแล้วเมื่อวานนี้ครับสี่ท่านก็ตรงเดะเลยครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ประการใดครับคนที่หนึ่งได้แก่นายวิษณุทรัพย์สมพลครับดูแลด้านโครงสร้างพื้นฐาน คนที่สองนายจักรพันธ์ผิวงามดูแลการเงินการคลังคนที่สามนางสาวทวิดากมลเวชดูแลด้านภัยพิบัติและก็สาธารณสุขคนที่สี่นายสานนท์หวังสร้างบุญดูแลการศึกษาและก็สังคมครับเพราะว่าคนนี้มาจากภาคประชาสังคมนะครับ นี่คือทีมรองผู้ว่าครับ ต่อไปตำแหน่งของคณะที่ปรึกษาของผู้ว่ากรุงเทพมหานครมีทั้งหมด เก้า คนด้วยกันนะครับหนึ่งคือนายต่อศักดิ์โชติมงคล อันนี้เป็นประธานที่ปรึกษาผู้ว่ากรุงเทพมหานคร สอง นางเกษราธัญลักษณ์ภาค สาม พลเอกนิพัฒน์ทองเล็ก สี่ พลอากาศโทนายแพทย์ อนุชจิตตินันท์ ห้า พลตำรวจเอกอดิต งามจิตสุขศรี หก นางวิลาวัณย์ธรรมชาติ เจ็ด นายอรรถเศรษฐ์เพชรมีศรี แปด นายพนุมาตรสุขอัมพร และก็เก้า นายพรพรหมวิจิตรเศรษฐ์ครับ ในขณะเดียวกันตำแหน่งเลขาธิการของผู้ตำแหน่งเลขานุการผู้ว่ากรุงเทพมหานครได้แก่นายพิมุข สิมโรจน์คนนี้ค่อนข้างจะคุ้นๆครับเป็นเลขาผู้ว่าครับส่วนตำแหน่งผู้ช่วยเลขาผู้ว่าก็ประกอบไปด้วยนายเอกวรัญยูอมรปานและก็นางสาวสนิจิวจินดาและก็นายจิรัตน์มาไหวครับ นี่เป็นการเปิดตัวนะครับเป็นการตัว เปิดตัวผู้ว่ารองผู้ว่าและก็ทีมที่ปรึกษาผู้ว่าแต่ว่าที่ขาดไปคือทีมเทคนิคซึ่งแต่ก่อนนี้บอกว่าจะมีทั้งทีม รองผู้ว่าทีมที่ปรึกษาและก็ทีมเทคนิคซึ่งทีมเทคนิคนี้จะไม่มีค่าตอบแทนครับ ในขณะเดียวกันในส่วนของมติชนหลังจากที่เปิดตัวเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมีการเปิดโปรไฟล์ทีนี้ครับโปรไฟล์ปรากฏว่ามีรองผู้ว่าสี่ท่านนะครับแต่ว่ามติชนนำเสนอโปรไฟล์เพียงแค่สามท่านไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับจึงนำเสนอเพียงแค่สามท่านคนแรกครับที่มติชนให้น้ำหนักก็คือนายจักรพันธ์ผิวงามว่าที่รองผู้ว่าลูกหม้อกทมชอบตื่นตีสี่นะฮะคนนี้ครับ ตอนนี้เปิดตัวแล้วนะครับ โดยในเช้าวันที่ห้าของผู้ว่ากรุงเทพมหานครชัชชาติ สิทธิพันธ์แย้มทีมบริหารกรุงเทพมหานครในระหว่างลงพื้นที่สำรวจที่ดินเอกชนติดรถไฟ เอ็ม อาร์ ที วงสว่างหลังต้องการให้กรุงเทพทำสวนสาธารณะนะครับด้วยการควงนายจักรพันธ์ผิวงามอดีตรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครซึ่งตอนนี้ได้รับการแต่งตั้งและประกาศแล้วว่าให้มารับตำแหน่งรองผู้ว่าที่เรากล่าวไปเมื่อครู่นี้ครับ นะฮะเป็นการ confirm กระแสก่อนหน้านี้นะครับ หลังจากที่นายชัชชาติได้รับรองจากกกต.ครับ และก็ตามสเปคของผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนนี้ชัชชาติรับว่ามีนิสัยมีนิสัยดีเหมือนกันคือตื่นตีสี่แม่ผมเองก็ตื่นตีสี่นะไม่รู้จะได้รับการรับรองจากคุณชัชชาติหรือเปล่าผมเองก็ตื่นตีสี่มานี่ยาวนานแล้วนะครับเงื่อนไขเดียวกันที่เชิญมาเพราะว่าผมตื่นตีสี่ผมคุยงานกับท่านได้เลยนะครับเพราะว่าท่านตื่นตีสี่เหมือนกันเพราะฉะนั้นตีสี่คือเวลาคุยงานสบายๆในขณะที่นายจักรพันธ์ก็มั่นใจสเปคผู้ว่าคนนี้เช่นกันจึงตอบรับกลับมาที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยทางด้านคุณจักรพันธ์บอกว่าผมตัดสินใจเข้าร่วมร่วมงานกับอาจารย์ชัชชาติประการแรกคือความเป็นอิสระครับ ถ้ากรุงเทพมหานครการบริหารงานมีความอิสระผมมั่นใจว่าการทำงานจะก่อให้เกิดการพัฒนาขึ้นอีกมากมายแล้วอีกเรื่องครับจากที่ได้ศึกษาจากอาจารย์ชัชชาติมาถ้าเป็นคนเก่งคนดีขณะเดียวกันเป็นคนที่มีความสามารถครับมั่นใจว่าจะสามารถพัฒนากรุงเทพมหานครได้นี่คือคำยืนยันจากท่านรองจักรพันธ์ซึ่งถือเป็นลูกหม้อคนหนึ่งของกรุงเทพมหานครครับ โดยทางด้านคุณจักรพันธ์นี้นะครับเริ่มรับราชการเป็นนักนักสถิติตั้งแต่ ซี สาม ยัน ซี ห้า ครับงานวิจัยทางผังเมืองและก็ไต่ระดับรุ่ยมาได้เป็นหัวหน้าสำนักงานเลขานุการผู้ว่ากรุงเทพมหานครเป็นผอ.เขตบางกอกใหญ่เขตจอมทองเขตจตุจักรเขตทวีวัฒนาและก็เกษียณอายุราชการ โดยในตำแหน่งรองปลัดกระทรวงเอ่อรองปลัดผู้ว่ากรุงเทพมหานครครับ เหตุที่ทางด้านนายจักรพันธ์ยังมีประวัติเป็นรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครเพราะว่าหลังจากที่เกษียณอายุได้เพียงแค่สิบเก้าวันพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ายุคนั้นครับได้ทาบทามมาดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้ว่าและก็ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบหกหน่วยงานครับ แต่ว่าทำงานได้เพียงแค่ระยะหนึ่ง ก็ต้องลาออกเพราะว่าท่านไม่ยอมเซ็นอนุมัติโครงการเตาเผาขยะหมื่นล้านครับ ซึ่งเป็นเตาเผาจำนวนสองโรงอยู่ที่หนองแขมและก็อ่อนนุชมีข้อครหาว่าเอื้อประโยชน์ให้แก่เอกชนบางรายจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ยังมีคงมีเรื่องร้องเรียนครับจากปปช.และก็ปปท.ครับจากประวัตินี้เองคุณชัชชาติจึงมั่นใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสอบถามพนักงานกรุงเทพมหานครแล้วก็ได้รับคำยืนยันมาตรงกันว่าคนนี้คนดีตัวจริงเสียงจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อย่างไรก็ตามด้วยเส้นทางการรับราชการเขาได้ใกล้ชิดกับผู้ว่าที่ชื่อว่าพิจิตร รัตนกุลด้วยความที่ดร.โจพิจิตรเป็นหนึ่งในทีมของคุณชัชชาติจึงเป็นจุดเชื่อมทำให้จักรพันธ์ปรากฏกายเคียงข้างในฐานะทีมชัชชาติในวันนี้ครับ นะฮะนี่คือโปรไฟล์ประวัติของจักรพันธ์ผิวงามนะครับซึ่งถือว่าเป็นรองผู้ว่าหมายเลขหนึ่งครับ ต่อไปนะครับประวัติอีกคนหนึ่งทีนี้ครับอ่าทั้งหมดมีสี่คนนะครับแต่ว่ามติชนเลือกเสนอนำเพียงแค่สามคนครับ คนที่สองครับเป็นผู้หญิงหนึ่งเดียวครับก็คือดร.ทวิดากมลเวชครับว่าที่รองผู้ว่ากรุงเทพทีมชัชชาติเป็นลูกสาวผอ.เขตผู้เชี่ยวชาญด้านภัยพิบัติครับ โดยทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทวิดากมลเวชนี้เป็นคณบดีคณะรัฐศาสตร์ของธรรมศาสตร์ครับซึ่งก็นั่งรองผู้ว่าตามโผครับ สำหรับ ท่านอาจารย์ทวิดาถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการภัยพิบัติรวมถึงการวิเคราะห์และก็การออกแบบนโยบายสาธารณะและก็การจัดการความเสี่ยงที่มีชื่อคนหนึ่งในแวดวงครับจบปริญญาตรีปริญญาโทรัฐศาสตร์จากธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็ไปจบปริญญานะครับปริญญาโทอีกหลายใบครับและก็ปริญญาเอกจากอเมริกาครับโดยเฉพาะปริญญาเอกนี้จบมาจากทางด้านมหาวิทยาลัยพิตสเบิร์กครับของอเมริกาที่ถือว่าเป็นมหาลัยที่เป็นลีกอันดับหนึ่งของอเมริกาครับ หลังจากนั้นก็มาเป็นมาเป็นอาจารย์ประจำสาขา คณะรัฐศาสตร์นะครับสาขาบริหารรัฐกิจของธรรมศาสตร์ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับและก็เป็นที่ปรึกษา อ่าเป็นที่ปรึกษานะครับ เป็นที่ปรึกษา ด้านการจัดการความเสี่ยงรวมถึงการจัดการภัยพิบัติทั้งไทยและองค์กรต่างประเทศอย่างมากมายมีผลของการวิจัยงานด้านการนโยบายสาธารณะไม่น้อยนะครับและก็ล่าสุดปี หกห้า ก็มีผลงานการออกแบบการจัดทำยุทธศาสตร์การต่างประเทศของกรุงเทพมหานครนะครับ ของกรุงเทพมหานครสำนักงานต่างประเทศกรุงเทพมหานครครับและก็ปี หกสาม ก็เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิใน คณะกรรมการป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติชุดเดียวกับอาจารย์เอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ครับนะฮะและก็ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่จะเข้ามามีชื่อร่วมเป็นทีมรองผู้ว่าชัชชาตินะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทวิดาเรียกว่าไม่ขาดงานกรุงเทพมีเข้าไปเป็นคณะที่ปรึกษาอีกหลายชุดครับและก็ข้อได้เปรียบคือคุณพ่อของท่านนะครับ เคยเป็นผู้อำนวยการเขตพญาไทครับและก็ยังเป็นสกเขตบางพลัดด้วยจากการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ล่าสุดนี้เป็นที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิของผู้ว่ากรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทวิดาก็เลยคุ้นเคยกับการทำงานกรุงเทพเป็นอย่างดีครับ ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเนื้อหาเก่านะฮะที่เคยนำเสนอไปเมื่อเช้านี้ครับนึกว่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติมแต่ก็ยังคงเหมือนเดิมครับนะฮะ อ่ะไปอีกคนหนึ่งครับ คนนี้ผมคาดว่าผมเองก็นำเสนอไปแล้วเมื่อเช้านี้ครับก็คือผู้ที่มาจากภาค เอ็น จี โอ หรือว่าภาคประชาสังคมนะครับนั่นคือนายสานนท์ครับ รองผู้ว่าวัย สามสิบสาม ปีครับเป็นชาวกรุงเทพ คนนี้เป็นหนึ่งในสี่ของรองผู้ว่าคือนายสานนท์หวังสร้างบุญนะฮะเป็นคนรุ่นใหม่ที่น่าจับตาอายุเพียงแค่ สามสิบสาม ปีทว่าโปรไฟล์เข้มข้นต่อสู้เพื่อชุมชนคนจนเมืองเคียงข้างประชาชนรากหญ้าที่ประสบชะตากรรมจากแนวนโยบายของภาครัฐอย่างเช่นชุมชนป้อมมหาการที่ถูกไล่รื้อเมื่อสี่ปีก่อนเพื่อสร้างสวนสาธารณะครับนะฮะ นี่ผลงานนะฮะเดี๋ยวไปดูสักนิดหนึ่งนะฮะ ก็เรียกว่าเป็นถ้าเผื่อภาษาบ้านเราก็คือเป็นรองผู้ว่าสาย เอ็น จี โอ แต่ว่าถ้าเผื่อพูดให้ดูดีหน่อยก็คือผู้ว่าสายภาคประชาสังคมครับ และก็เป็นคนที่ร่วมก่อตั้งสาธารณะเครือข่ายภาคประชาสังคมที่ทำงานเรื่องการพัฒนาเมืองและก็เป็นหนึ่งในทีมของเมเดย์ผู้ออกแบบปรับปรุงป้ายหยุดรถเมล์รูปแบบใหม่นะฮะทั้งยังเป็นผู้ที่ร่วมก่อตั้งกลุ่ม Travel นะครับเจ้าของกิจการ Once Again Hotel ย่านประตูผีและก็ทางด้านลุก เอ่อ Lux Hostel ย่านเยาวราชและก็ Local บี เค เค ครับแพลตฟอร์ม Food Delivery Delivery ครับ ดูเหมือนว่าจะเคยได้รับรางวัลอันนี้คือผมเคยกล่าวไปแล้วนะครับ ย้อนหลังกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศานนท์เคยให้สัมภาษณ์กับมติชนเกี่ยวกับความพยายามผลักดัน มหาการโมเดลเปลี่ยนแปลงป้อมมหาการให้เป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิตโดยกล่าวว่าไม่ได้ปฏิเสธที่จะให้กรุงเทพมหานครเข้ามาพัฒนาพื้นที่อยู่แล้วถ้าเผื่อเข้าไปเห็นชุมชนทุกคนจะเห็นสิ่งเดียวกันว่ามีศักยภาพแม้ว่าจะไม่ถึงขนาดที่เป็นสถานที่ดีเลิศกว่าการเข้าเยี่ยมชม ดังนั้นการที่กรุงเทพมหานครจะปรับปรุงพื้นที่เราไม่เคยปฏิเสธเลยแต่การที่จะเข้ามาไล่แล้วก็รื้อบ้านของคนออกทั้งหมดมันเป็นวิธีที่พวกผมรู้สึกเสียดายเสียเสียดายโอกาสในการสร้าง คือเหมือนกับว่าเรามีของดีอยู่ในมือทำไมเราต้องทำลายมาลงไปเพื่อสร้างอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมาใหม่ครับสิ่งที่เราพยายามพูดกันอยู่นะฮะ เราไม่ได้ช่วยให้คนผิดเป็นถูกนะเรากำลังบอกให้ทุกคนเคารพกฎหมายเหมือนเดิมแต่ในขณะที่เราเคารพกฎหมายเราต้องพยายามสร้างสิ่งที่มันดีให้กับทุกคนได้หรือไม่ดีกับทุกคนหมายถึงหนึ่งเราต้องมองไปที่ศักยภาพของพื้นที่ก่อนว่า เอ่อมองไปที่ศักยภาพของพื้นที่ก่อนที่จะฟันธงว่าพื้นที่ตรงนี้ควรจะเป็นอะไร ปัจจุบันเราฟันธงไปแล้วว่ามันต้องเป็นสวนสาธารณะแต่คำถามคือคุณเคยเห็นหรือไม่ว่ามันมีบ้านไม้โบราณกี่หลังแต่ละหลังมีศักยภาพอย่างไรรวมไปถึงเสน่ห์อะไรในพื้นที่ที่ควรดำรงเอาไว้ครับ และก็สองศักยภาพของบุคคลชุมชนที่สามารถเป็นการเล่าเรื่องประวัติศาสตร์และก็สามารถทำงานให้แก่รัฐได้นะครับและวันนี้ครับก็มานั่งในฐานะเป็นรองผู้ว่านะครับภาคประชาสังคมครับดูแลการศึกษาและก็ภาคสังคมครับนะฮะ นี่ก็ถือว่ารวมมือดีนะฮะเข้ามารวมกันครับ ก็เป็นการเปิดตัวผู้ว่ากรุงเทพมหานครแล้วก็รองผู้ว่านะฮะ รองผู้ว่า ทั้งสี่ท่านครับ น่าจะชัดเจนขึ้นครับนะฮะ ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับนะฮะรอดูต่อไปแล้วก็ดูเหมือนว่าหลายคนก็มีความคาดหวังสูง ซึ่งท่านพลเอกประยุทธ์เองก็เคยหยิบยกหัวข้อนี้พูดคุยกับครม.นะฮะ ในช่วงของการพักทานข้าวบอกว่าถ้าเผื่อดูจากนโยบายสองร้อยสิบสี่ข้อของผู้ว่าชัชชาติแล้วนะครับจะต้องมีอำนาจ นะฮะที่จะจัดการนี่เรียกว่าอำนาจที่จะจะจะจัดการเรื่องนี้ได้อาจจะต้องมีมากกว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยซ้ำไปเหมือนกันครับ นี่เป็นคำพูดนะฮะแต่ว่าทางด้าน ท่านชัชชาติเองก็บอกว่าสามารถที่จะทำได้ครับในขณะที่สื่อเองนะครับก็บอกว่าจริงๆแล้วถ้าเผื่อถามว่าถ้าเผื่อทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ ดีไหมดีครับแต่ก็ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นครับทำได้เพียงแค่ครึ่งหนึ่งนี้ก็ถือว่าดีมากแล้วครับแม้แต่สื่อเองก็ไม่ได้ตั้งความคาดหวังไว้สูงมากนะครับเพราะรู้ว่าด้วยอำนาจหน้าที่ของผู้ว่าก็มีข้อจำกัดด้วยกฎหมายครับแต่ว่าถามว่า ตัวผู้ว่าเองนะครับก็จะต้องเป็นผู้ที่ประสานงานทำให้งานนี้เกิดขึ้นมาได้ครับ เป็นผู้ประสานงานกับทุกฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายการเมืองฝ่ายข้าราชการประจำภาคประชาชนภาคธุรกิจนะครับทำอย่างไรจึงจะสามารถเข้ามาจับมือกันที่จะแก้ไขกรุงเทพมหานครได้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นชัดเจนคือความทุ่มเทและก็ความตั้งใจของท่านชัชชาติ สิทธิพันธ์นะครับลองคิดดูว่าคะแนนเสียงของพรรค ซึ่งเขาบอกว่าเป็นกลุ่มอนุรักษ์นะครับ พูดง่ายๆว่าเสียงยังหายไปครับไปเลือกท่านชัชชาติครับนั่นก็แสดงว่าแม้แต่ฝ่ายอนุรักษ์เองก็ยังมองว่าท่านชัชชาติเป็นความหวังที่จะทำให้สังคมเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเปลี่ยนแปลงทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ อ่ะเราจับตาดูนะครับแล้วก็ดูภาพลักษณ์ของท่าน ดูแล้วดูเหมือนว่า ก็น่าจะสะท้อนถึงความตั้งใจเป็นอย่างดีต้องเอาใจช่วยแหละครับนะฮะเอาใจช่วย ไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการครับถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปนะครับอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับนะฮะ ถนนคลังอาวุธ ซึ่งเขามีที่จะมีเครื่องมือครบครันทันสมัยความพร้อมนี่เทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยากว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านนะครับและขณะเดียวกันเขามีการรับอัปเกรดรถของคุณนะครับเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยแก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกครับ ผมเองก็ซื้อรถตู้มาผมเองก็ไปอัปเกรดเหมือนกันเปลี่ยนโช้คอัพเปลี่ยนหลายอย่างครับเพื่อที่จะให้มีความพร้อมมากยิ่งขึ้นเพราะว่ารถตู้อายุมากแล้วก็ต้องมีการตรวจเช็คอย่างถี่ถ้วนเขาทำได้ครับรวมไปถึงการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี ครับล่าสุดนี้นะครับทางด้านเสียแจ้นะครับเปิดเป็นตรอนะครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนเปิดทุกวัน สองโมงเช้ายัน ห้าโมงเย็นแบบ One Stop Service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับบริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี รับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและที่เป็นไฮไลท์คือรับฝากต่อทะเบียนด้วยตรงไปได้เลยนะครับสอบถามรายละเอียดครับ ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับ แต่ถ้าเผื่อท่านมีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปควรหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพแล้วเรายังสามารถเลือกชนิดของเลนได้ด้วยเป็นเลนกระจกเลน multi-coat หรือว่าเลน progressive นะครับราคาต่างกันคุณภาพก็ต่างกันแต่มีสิทธิ์เลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่เยื้องๆกับนะครับโรงรับจำนำของเทศบาลนครอุบลราชธานีครับ ส่วนผู้ที่วิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากตราดสินค้าโอท็อประดับห้าดาวนะครับ ซึ่งตอนนี้มีจำหน่ายและที่อุบลเราที่ร้านคลังยานะครับตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐนะฮะถนนชยางกูลฝั่งวารินก็เรืองทวีห้าแยกวารินซื้อของแท้จากตราดต้องทีมงานทีคลีนเรดิโอนะครับสามารถที่จะช่วยได้ขับรถทางไกลมีอาการวิงเวียนมีอาการง่วงเหยาะใส่ฝ่ามือและยกขยี้ครับและยกสูดดมครับมีแห้งยาวพี่น้องนะครับหรือว่าเหยาะใส่ภาชนะ สามจุดสี่ จุดแล้วก็สูดดมเป็นระยะระยะไปครับสามารถช่วยได้ครับท่านสามารถที่จะไปซื้อได้แต่ว่าถ้าเผื่อต้องการซื้อปริมาณมากก็โทรสอบถามครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม มีทั้งขวดใหญ่ขวดกลางและก็แบบโรออนนี่คือสมทวิตอังกี้ตราต้นโพครับ